สุขสบายดีเด้อสบายดีเอซีทั้งไทยและลาวและต่างประเทศมุนมมลกาสีพาไปตลาดไปตลาดไปหาซือา้อกับข้าวซื้อของคินเนาะกะนั่งนั่งรถไปนั่งรถจากไปเนาะถนนหนทางก็จะประมาณนี้แหละ ทางทางไปตลาดอันนี้ก็บูยาปันไดแต่ถ้าเป็นทางอันทนีเข้าไปทางอันแคมคองพ่น่ะยากกว่านี้อีก <c oughs> เดี๋ยวที่เอาอทางไปแคมคองพ่นให้ให้ซีเบิ้งไม่อันตัวนี้แล้วแม่นทางไปตลาดาถือว่าพอไปได้ํำนี้นี้พอไปได้ได้นน่ <c oughs> ต่างไปอันแคมของคุณแหง่งแห่งกว่านี้อีกอันนี้คือว่าพอไปได้อยกะซีหัวสั้นดอกแดกดอกแดกไดจกจังน้อยเนาะเพราะว่ามันมันเป็นคุมมั <c oughs> นดางมันเป็นขุมลดกะตกขุมตกลุบไปนะเนาะก็เลยอันกองกะซีสั้นดอกแดกดอกแดกไปลูกชายเป็นคนขคับมุนกะ สอนไทยคือกล้องไปถือโทรศัพท์ไทยไปพร้อมกับหัวสั้นตอกเด็กตอกเด็กไปอัอดวิดีโอายามใดเสียงเตือนเขาตอกตอกตอกตลอ,อ,อ,อดเลยโอ้ย ชมชมมันวิวถนนหนทางไปเพลินๆก่อนเด้อจึงค่อยหอดตลาด <c oughs> <c oughs> บังเสียงพินไปเพลินๆสมถนนถนนสน,นบทแบบนี้มาหอดตลาดเลย <c oughs> <c oughs> อันนี้ซีนหมดโอ้ผ่าคาบเอาอันนี้แกเป็นกองไว้ก็มีอันนี้นึ่งูกละตี้อันนี้เอาไรเนี่ยอานแล้วเยอะเท่าไหร่บาดนี้ กราเท่าไดนี้ขาเท่าใด40,000จัโนเลยโอ้โหกอกินอยู่นะ kawan tonya ini suka no ani oh ani yang peto yu ani hei dia hebo ต่โซนนาะเมาแต่ใส่กระโดกระเดเียวนะอ like ันซุกกับอันดีพันราคาเดียวกันมัน่าเ่มอัวเปลาตุกน์ไงปลาน้ำของ บัตรลีโลสิพันติขนมหวานเดงดา อได้นเมี่งดันเรียกกระตูพูสิไหมกต่าตูเออตัวน้อยๆบ่ตูผูเนาะ นี ata, ่นะตัว hmm. น no, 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 ี้นี่นะในน้อยนี่ตัวผู้บอกระเพื่อนว่าตัวตัวผู้ล้แม่นตัน้อยตัวเม่แล้วตัวเม่ตัวแมล่าลแม่นตัวแม่มันพหอมดิแม่ผู้บ่

บางสมัยตะกี้ร้ายหะไสมัยนี้อิตยลีว่าัาเคสโบเป็นกินเป็นหักเคสโบเป็นกันเ็ดใส่จานมากินเป็นอยู่พวงคุณต่อนะหลายทลายว่าจนเต็มเลยต่อ อันอะไรอันนี้ใช่ละบกระเป๋าเงินเอาปวาได้จ้ผักบงสองแบบนะ แบบนั้นแล้วก็แบบนี้งวงเดี๋ยวมมยว่าไม่ส้มปานเอาไว้เพชรหวานบ่เหวานตองหวานวาน่ะ มลซารีนี่รูดเท่าไหร่เอาซาบะเซอร์ <laughs> มันก็แค่วห้างปะ <laughs> มันคือคือแค่วห้างสิ <laughs> ตัวนี้เป็นห้าง <laughs> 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 เ้ยจ้าของห้างกระยาเลยแม่อกได้บัลีที่เนาะเว้ยไอ้ขับเบิ้งสิคาเบิ้งแน่ๆนะคัมเบิ้งัเบิ้งมันเ่เป็นลูปเลยแม่แล้วแม่นบ่ให้คามเบิ้งแล้วมันเป็นขุมแล้วแม่มันห้างแหละค่ะมันขุมนู่นะ

ไต้หลุดมือชิเปยังกินนอ่อยป่านเห็นแล้วสาวนแล้วชิเปยนยังกินแบบ้ว่าใดร

ไปก็ได้ทิ้มล่ะซื้อแหละแบกถ่ิข่าวตะกี้แม่ซื้อของพร้อมถ่ายวิดีโอพร้อม อันนีอ sì ้น้กเอาๆเกไม่บแลอันนี้น้ <h umi> <h umi> <h umi ียบมีน้องไร่บนอีโอ้ยอนบ่เบื่ วิทยาใปักเควนอสานทีดสาวิอันน้อยี่ก็สาวแหญ่ี่ก็สาว มนเดียวนเดอมาปิด hmm> ต <âu baik> <c oughs> okay. ้มสาวนี้เด็เออไปหาสิให้เพื่อนทอนตัวนี่กับอันนี้เอาจกแล้วกันแจ เม่ละพอนสามสิบห้ากล้วยธรรมชาติบ้านหนองนี้่ะกล้วยังจาที่เขาก้งครบแล้วเขากตตัวกับนี่บ้างอันนี้แลไวมันขาลูกใส กายหิ้วฟองย่างอกหน้านี่ถ่ายวีดีโอนำลังแล้วบาทนี้ <c oughs> <c oughs> คลิปนี้เก่าไห้ซ้ำนี้ก่นกนกอนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเลือบทุกไลที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยสนับสนุน ทุกคนเฮงเฮงปังปังมีความสุขโชคดีกันทุกคนทุกคนเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมนเด้อก็จะประมาณนี้แหละฝนตกน้ำน้ำเป็นแองเลยยางออกมาเนอมาหารถพอมทาไหรเดี๋ยวเห็นเนะ